ขณะที่พระใหม่ ยังอยู่ที่นี่ถ้าหากว่าไม่มีอะไรก็คิดว่าคงจะมีการประชุม ทุกเย็น เพียง3 อาทิตย์ แต่ตามปกติ วัดของเราก็มีวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ถ้ามีนอกกว่านั้นก็ ในระหว่างจะมีการประชุม แต่ในช่วงที่พระใหม่ เข้ามาอยู่ด้วยก็คงจะมีการประชุมทุกวันเว้นเสียแต่เป็นบางวัน หรือมีธุระจำเป็น ก็ค่อยว่ากันอีก ถ้าไม่มีอะไรก็คิดว่าคงจะ ประชุมกันทุกเย็น ทั้งพระใหม่พระเก่า การประชุมหารือกันมันก็เป็นสิ่งที่ดี ผู้ที่เข้ามาศึกษาสิ่งไหนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็จะได้ยินได้ฟัง สิ่งไหนที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดก็จะเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้น มีความสงสัยในจิตในใจอยู่ก็จะได้หมดความสงสัยเมื่อได้ยินได้ฟัง และก็ทำความเห็น ที่มันผิดแปลกแตกต่าง มาก่อนก็ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ ขณะจิตที่ฟังธรรมเทศนาครูบาอาจารย์ที่เราได้ศึกษาได้ปฏิบัติจิตใจก็จะได้รับความผ่องใส อันนี้คือการ ได้ยินได้ฟัง จากนั้น ก็ เรื่องที่เราจะต้องได้รับรู้รับทราบ ร่วมกัน มีกฎระเบียบ เป็นต้น ที่อาจจะได้พูด ในช่วงนั้น อันนี้ก็คือ ผู้ที่เข้ามาศึกษา แต่มีแต่ศึกษาตอนเช้าอย่างเดียว มันก็น้อยเกินไปที่หลวงพ่อพูดบางทีก็ จะพูดมากก็ไม่ได้ แต่ก็พูดให้พอเป็นแนวแถวสำหรับผู้เข้ามาศึกษา อย่างวันนี้หลวงพ่อก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การเป็นอยู่การฉันภัตตาหารนะ ตามปกติพระป่าพระกรรมฐาน เวลาเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งประจำที่ เมื่อนั่งประจำที่ให้ศีลให้พร ให้พรการให้พรนี่บางทีให้ทั้งกลุ่ม บางทีให้เฉพาะหัวหน้า บางทีหัวหน้าให้องค์ใดองค์หนึ่งให้ สุดแท้แต่อันนี้คือเป็นประเพณีมาตั้งแต่ในครั้งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไปฉันภัตตาหาร พระพุทธองค์จะให้องค์ใดเป็นผู้แสดงธรรมหรือเป็นผู้อนุโมทนา อุบาสกก็เข้าไปรับบาตรองค์นั้น จากนั้นองค์นั้นก็เป็นองค์อนุโมทนา แต่โดยมากก็พระพุทธองค์เป็นผู้ แสดงธรรมและอนุโมทนา ในพิธีนั้นๆแต่บางครั้งก็มีพระสาวก อนุโมทนาก็มี พอมาถึงยุคของเรา โดยมากก็ ฉันพร้อมกันก็หัวหน้าให้พรก็ให้พรพร้อมกันทั้งหมด แต่บางครั้งอย่างหลวงตาเนี่ยท่านก็ให้พรองค์เดียว บางทีท่านก็ให้องค์ใดองค์หนึ่งให้พร <laughs> ก็มี อันนี้ก็คือการให้พรเมื่อให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมที่จะฉัน ขณะที่จะมาฉัน ยกบาตรขึ้นมา นั่ง แล้วก็จะจัดอะไรก็จัดซะ พอจัดเรียบร้อยแล้วให้มองดูในบาตร ให้กำหนดดูบาตร มองดูในบาตร พิจารณาปฏิสังขาโยนิโสบินดาปาตัง อย่างอัจฉมยาอปัจเจเวกขิตวายังโยบินดาปาโตปริพุโตโสเนวทวายะนมะทายะนมันทนายะนวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสกายะสทิติยายาปนายะวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุกหายะ อันนี้คือเป็น คาถาเป็นบาลีแต่ความหมายก็คือ เราจะฉันอาหารเพื่อยังชีพให้เป็นไปเพื่อได้ประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อจะหาทางพ้นทุกข์ในวัฏสงสารเราจะไม่ฉันเพื่อ บำรุงร่างกายให้เป็นนักชกนักปั้มนักมวยเพราะนักเพาะกาย ถึงจะเลี้ยง อิ่มหมีพีมันเลี้ยงดิบเลี้ยงดีขนาดไหน ร่างกายอันนี้ก็จะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตายในที่สุด ไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าไปได้ เพราะนั้นท่านยังให้พิจารณาเวลาจะฉันภัตตาหารเนี่ยมองดูบาตรกำหนดพิจารณาปฏิสังขาโยนิโสบินดาปาตัง อาหารอยู่ในบาตร ก็เป็นอาหารที่น่ารับทาน แต่พอเข้าอาหารเข้าอยู่ในปากของเราแล้ว ก็ เป็นของปฏิกูลเวลาคายออกมาเนี่ย มันเปื้อนกับน้ำลายแล้วใครจะรับไม่ได้เป็นหน้าขยะแขยง แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ย เต็มไปด้วยของอสุภะปฏิกูล เมื่อกลืนเข้าไปในท้องแล้วกลืนลงเข้าไปในลำไส้แล้วไปอยู่ในกระเพาะแล้ว ก็เป็นอาหารใหม่ ต่อไปก็ย่อยเป็นอาหารเก่า นี่ ก็ออกไปจากอาหารใหม่ที่เรารับทาน เพราะนี้การรับทานเนี่ยเพื่อยังชีพให้เป็นไปไม่ได้เพื่ออย่างอื่นเพื่อเสาะแสวงหาทางที่จะพ้นทุกข์ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารอีก เพราะนั้นเวลาจะฉันอาหาร เวลาจะทานอาหารท่านจึงให้ สำรวมดูในบาตรซะก่อนพิจารณาซะก่อน เพราะนั้นพระในครั้งเก่าแก่หลวงปู่หลวงตาอย่างหลวงปู่ฟั่นท่านยังเอามา พูด เป็นเชิงตลกขบขันว่างั้นเถอะ ไทยสมัยท่านบวชใหม่ ท่านบวชใหม่ท่านไม่ได้ปฏิสังขายโย ดิโสบินดาปาตัง ท่านไม่ได้ปฏิสังขายโยงั้นเถอะ ท่านก็นี่แหละพระหัวหน้าเอาให้เณรน้อย เอาปั้นข้าวเหนียวมาแล้วก็มาก็จมเสกคาถางั้นนะปฏิสังขายโยนิโสบินดาปาตังปฏิเสวามิเทวทวัตบินดาปาตังก็คือบิณฑบาต ปฏิสังขายโยนิโสบินดาปาตังก็คืออาหารบิณฑบาต ปฏิเสวามิก็จะเสพหรือกินอาหาร ท่านก็เสกคาถาเป่า เป่าซะก่อนว่าเป่าดับไฟนรกว่างั้นเถอะ ยังค่อยเอาใส่ในบาตรแล้วให้พระใหม่ฉันว่างั้นเถอะ ถ้าพระใหม่จมปฏิสังขายโยไม่ได้ต้องให้เณรน้อยเป็นคนเสกคาถา ดับไฟนรกซะก่อนจึงจะให้พระ ใหม่ฉัน อันนี้คือ หลวงปู่ฟั่นท่านเอามาพูด คือเขาถือกันเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ว่าสมัยก่อน แต่มาพิจารณาดูปฏิสังขายโยนิโสบินดาปาตัง ความหมายก็คือให้พิจารณาโดยแยบคายโดยรอบคอบก่อนฉัน อย่าไปฉัน เพื่อเป็นอย่างอื่น เห็นโทษในการฉัน ฉันเพื่อยังชีพเพื่อได้ประพฤติพรหมจรรย์ ร่างกายนี้ถึงจะ กินอาหารดิบดีขนาดไหน มันก็เป็นของคนอื่นอยู่เสมอเป็นอื่นอยู่เสมอ เลี้ยงเท่าไรก็ไม่เชื่องว่างั้นเถอะ ให้กินดีขนาดไหนก็ไม่เชื่อง กินดิบกินดีเท่าไรยิ่งตายเร็วว่างั้นเถอะ อาหารดิบดีกินเข้าไปเท่าไรยิ่งอ้วนยิ่งอ้วนยิ่งไขมันมากก็ยิ่งตายเร็ว เพราะนั้นร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ ของเราพร้อมที่จะแตกดับในที่สุดเรานั่นคือใครคือใจ คือนามธรรมตัวผู้รู้คือมโนคือใจนั่นน่ะ เป็นเจ้าของของกายนี่อย่างที่หลวงตาพูดเมื่อคืนนี้ พอมาเกาะปฏิสนธิมายึดร่างกายตัวนี้ก็ถือว่าเป็นของตัวเอง ถือว่าเป็นของเราแท้ๆที่ไหนได้อีกสักวันหนึ่งร่างกายนี้ก็จะต้องแตกสลายในที่สุดสู่ดินน้ำลมไฟ ใจก็ไปเกาะที่อื่นอีกไปยึดที่อื่นอีก เพราะนั้นใจตัวนี้เป็นผู้ลุ่มหลงมัวเมากับร่างกาย อันนี้ก็คือ ท่านให้พิจารณาปฏิสังขาโยนิโสบิณฑปาตังก่อนที่จะฉันต้องสำรวมในบาตรซะก่อนไม่ใช่ว่าเราจัดปุบปับปุบปับเสร็จแล้วก็มาก็มุบมับฉันเลยไม่ได้เด้อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านดุเลย ไม่พิจารณาซะก่อนฉัน ใช้ไม่ได้ ต้องมองดูในบาตรซะก่อน พิจารณาซะก่อน ให้แยบคายซะก่อนยังค่อยฉัน ฉันแบบไม่ลืมตัว ฉันแบบพระกรรมฐาน ฉันแบบมีครูฉันแบบตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ อย่าไปฉันด้วยความอยากอย่าไปฉันด้วยความโลภ อย่าไปฉันอาหารด้วย มุมมามแต่ว่า อันนี้ขณะที่ฉันด้วยความระมัดระวัง เราจะไม่ฉันดังจับจับคือพระวินัยได้บัน เราจะไม่ฉันดังสูดสูดเราจะไม่ฉันเลียมือ เราจะไม่ฉันกัดคำข้าวเราจะไม่โยนคำข้าวเข้าปาก เราจะไม่ฉันกระทำกับพุ้งแก้มให้ตุย เราจะไม่ฉันพลางสะบัดมือพลาง อันนี้คือพระวินัยของพระทั้งหมดอันนี้ยกมาเพียงประเด็นให้พวกเราดูในเสกียวัตรวัดที่ภิกษุจะต้องศึกษา เลขเสกียวัตรเสกียวัตรจัดเป็น4หมวดหมวดที่1สารูปหมวดที่2โภชนะปฏิสังยุตหมวดที่3ธรรมเทศนาปฏิสังยุตหมวดที่4ปกิณกะ สารูปมีที่1มี26 1 2ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะนุ่งห่มให้เรียบร้อย เราจะรับบิณฑบาตโดยเคารพเราจะเดิน เราจะนุ่งห่มให้เรียบร้อย เราจะเดินบิณฑบาตโดยเคารพ ไปไล่ไปเรื่อยเหมือนกันเถอะจน โภชนะปฏิสังยุตที่2มี30ก็เรื่องเกี่ยวกับการบิณฑบาต เมื่อเราบิณฑบาตเราจะแลดูแต่ในบาตร เราจะมีตาทอดลงไปนั่งในบ้านทั้งไปทั้งนั่งในบ้าน อย่าไปมองฟ้าโลกเลกโลกเรียกเหมือนกับคนไปหา ของป่านั่นแหละ มีตาสำรวม ไปด้วยความสำรวมระวัง เรียกว่าสมณะสารูป การฉันก็ อย่าไปฉัน แบบมุมมาม เราจะไม่ฉันพลางสะบัดมือพลาง เราจะไม่ฉันโปรยเมล็ดข้าวให้ตกลงในบาตรหรือในที่นั้นๆเพราะนั้นเวลาเราจะลุกจากที่ เราจะลุกเราต้องมองดูรอบข้างเราซะก่อนมีเมล็ดข้าวตกไหม มีน้ำหยดไหมมีน้ำแกงหยดไหมมีผักหลุดไหม เราต้องเก็บให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่เราจะลุก เอาผ้าเช็ดมือของเราเช็ดเช็ดเช็ดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะลุกจากที่นั่ง ไม่ใช่ว่าเราลุกขึ้นมา บริเวณที่นั่งของเราเกลื่อนไปหมดด้วยเม็ดข้าวบ้างด้วยผักบ้างด้วยน้ำหยดบ้าง อันนี้แปลว่าใช้ไม่ได้ผิดต่อวินัยนะ เพราะฉะนั้นการฉันพวกเราก็ต้อง มีวินัยเหมือนกัน เราจะไม่ฉันพลางสะบัดมือพลาง เราจะไม่เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำ เราจะไม่ฉันทำกระปุ้งแก้มให้ตุย เราจะไม่ฉันกัดคำข้าว เราจะไม่ฉันเลียริมฝีปาก เราจะไม่ฉันดังจับจับเราจะไม่ฉันดังสูดสูดเราจะไม่ฉันเลียมือ สิ่งเหล่านี้ เป็นวินัยทั้งหมด เพราะนั้น วินัยเหล่านี้เอาไปใช้ในฆราวาสก็ได้ ไม่ผิดเพราะงั้นเถอะ เป็นกิริยามารยาทที่สวยงาม พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะนั้นท่านบัญญัติวินัยของท่าน เอื้อไปในทางมารยาท การอยู่การกินการ เป็นอยู่ ไม่ให้มุมมามว่างั้นเถอะ เวลาฉันก็ไม่ใช่ว่าสะบัดหน้าสะบัดหลัง เมื่อคำข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูดนะ ถ้าพิจารณาดูแล้วมันงามไหมพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติมาทั้ง 2,000 กว่าปี คำข้าวอยู่ในปาก พูดแล้วเมล็ดข้าวกระเด็นไปหาคนอื่นไปหาจานอื่นของเขา เพราะนั้นการฉันในบาตรท่านจึงไม่ให้พูดถ้าไม่จำเป็น ถ้าจะพูดก็ต้องกลืนคำข้าวซะก่อนจึงค่อยพูด คำข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูดนะ อันนี้ก็คือพระวินัย พวกเราได้เข้ามาศึกษาก็จะได้ศึกษาได้เรียนรู้ว่า พระวินัยของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้นั้น มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์สำหรับชีวิตประจำวันของเราเอาไปใช้ ก็มีแต่คุณค่ามีประโยชน์ทั้งนั้นน่ะสอนลูกสอนหลานสอนใครๆก็ ไปอยู่ในสมาคมใดคนทั้งหลายก็ยกย่องทั้งนั้นแหละที่เอาไปใช้นี่นะ การอยู่การกินเนี่ย การเป็นอยู่ เพราะนั้นพวกเรา พระทุกองค์นะให้ดูพระวินัยจุดนี้นะ นานๆหลวงพ่อก็จะได้พูด ให้ฟัง เวลาการฉันก็เหมือนกัน หลวงตามหาบัวท่านเน้นหนักเวลาเราจะฉันอะไรในบาตร มีผักมีอะไรก็ตาม จัดม้วนผักให้เรียบร้อยอยู่ในบาตรแล้วยังค่อยเอาขึ้นมาฉัน ไม่ใช่ว่าเราจะเอาขึ้นมายกมาข้างนอก มาทำเป็นคำแล้วยังค่อยฉัน ดูแล้วมันไม่งาม หลวงตามหาบัวท่านบอกหมดนะ เวลาเคี้ยวอาหารก็เหมือนกันอย่างแตงอย่างนี้มันดัง ใส่เข้าปากก็เคี้ยวคว่ำคว่ำแบบคนไม่มีสติไม่ได้ เวลาเอาเข้าในปาก ให้กด ให้มันแตกซะก่อนกดแรงๆ 2 3 เคี้ยวแรงๆกดแบบช้าๆกดแรงๆ 2 3 4 ครั้ง พอมันแตกแล้วจะค่อยเคี้ยวอาหารต่อไป ไม่ใช่ว่ายัดเข้าไปแล้วกวบกวบกวบไปที่ไหนก็ดังไปเสียงดังไปหมด แปลว่าฉันไม่มีสติใช่ไหม พอรถเข้าไปเตะลิ้นเท่านั้นน่ะ <laughs> หูดับลงนะ หูอยู่ใกล้ปากตัวเองยังไม่ได้ยินคนอื่นเขาอยู่ไกลๆเขายังได้ยิน หลวงตามหาบัวท่านว่างั้นมาพิจารณาดูแล้วมันจริงเลย อันนี้หลวงพ่อนำทำคำพูดของท่าน เอามาพูด สอนให้หมู่พวกเพื่อนได้ยินได้ฟัง เพื่อเป็นคติตัวอย่าง ต่อไปภายภาคหน้า พวกท่านทั้งหลายเป็นครูบาอาจารย์ก็จะได้สอนศิษย์ไป เมื่อเราเป็นฆราวาสเป็นเจ้าของครอบครัวเราก็จะได้สอนลูกสอนเต้าของเรา ไปในสถานที่ใดเข้าสมาคมใด ผู้ใหญ่ระดับไหนก็ได้ ถ้าใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เสกียวัตรเอาไปใช้แหละหลวงพ่อว่าดีทั้งนั้นน่ะถูกต้อง <coughs> นะ เอาตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร